มันนี่นะครับ
ลืมอย่าดัง ติดมันตรงหนัง
ไปวะเรื่องจากเจล่ะ
หลอกกัน
ไป ไปเล่นจากเจ
ไปแล้วแค่กี่ โอเค นอนกันดีกว่านะฮะ ใครน่าจะตื่นกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกันเลย
ใช่เซเว่นไปเลยอะไร ไม่เปิดที่ไหนที่ไหน
เปิดเองอะ
เสือ
เปิดแล้วเอาโบ่งดันนั่น เอาดันเข้าไปนัดนัดเลยโบ่งดันนั่น โบ่งดันเออเอาดันเข้าไปนัดนัดเลยเออ เออนะเออ
ว่าบอก เป็นจัดเสือ
What the fuck you คุณผู้ชมครับทำไมมันจำไม่ได้ เฮียเอ้ย แต่ถ้าเราเอาไม้ออกมาวะ น่าจะทำได้นะทุกคนใช่แล้วทำได้จริงๆด้วย โอเคเอ๊ะ เริ่มข้างล่างนะโอเคทานพอทานนะ เก็บของไว้สำรองก่อนนะ เพราะตอนนี้เราต้องหาพวกสเกลตันนะ มันก็ตายอยู่ดีนะเดี๋ยวขอตัวเกาะก่อนนะอยากได้กระดูกมันเยอะๆเฮ้มาละโอ๊ย เอ้ยเอ้ยเนี่ยสตนุมัน อีเชอะ เอ้ยต้องเสริมมันเสริมเลย อะชะ อะชะ โอเคตายแล้วไปเลย อีได้ของดีแล้ว เอาทำไมได้อย่างเดิมอ่ะโอ้โหไม่คุ้มนี่ว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะใช่ไม่เป็นไร โอเคใส่เกาะกลับเหมือนเดิมเดิมเหมือน แล้วก็ หยิบธนูไว้ด้วยโอเคนี่ดีนะฮะ โอเค แล้วเราจะตัดไม้ นี้เแกะแกะ มันจะได้ของเยอะหรือได้เนื้อกันแน่เนี่ยว้าวได้เนื้อเยอะอืม ดีละทีนี้ โอเค เดี๋ยวขอตัดไม้ไปก่อนนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ถ้าว่าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วย จะไข้ ก็เนี่ยเคยสามารถแคสเกมให้ ไม่ต้องมาบ่นเลยนะเว้ย บ่นอีกเมื่อไรละโดน มือกำ มือเนี่ยพร้อมใช้งานอยู่แล้ว กินอาหารก่อนดีกว่า รีเลือดไป โอเคเลือดเรือแล้วฮะ แต่ได้ได้สามสองอันก็พอ เอาครับน่าจะได้ประมาณสองชุด หรือว่าสีนี่แหละเออสี่ชุดสี่ชุด น่าอยู่จะประมาณนั้นสองถึงสี่นี่แหละ ไม่เกินหรอกเนาะโอ๊ยเหล็กชิบหายเลย เสือโอ้ เหล็กเป็นบ้า สามสองละ ไปกันเลย สามสองพอดีเลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะมาคลับเป็นไม้นะ
ลูกหมาตัวนี้
ครับครับครับไปนะเดี๋ยวเราจะทำที่ป้องนะ เดี๋ยวรอครับแป๊บหนึ่งโอเคได้แล้วนะ น่าจะประมาณสี่ชุดนะอ๋อสองเหรอสองชุดเองไม่เป็นไร โอเคทำป้องกันละ นี่ ก็น่าจะป้องกันศัตรู ยิงมา ได้ เคเคเค นี่ก็ เดี๋ยวตรงนี้จะทำเป็นหลังคาไว้ก่อน
ผมเรื่อง
ก็ ต้องป้องกันไว้ ไอ้ skeleton นี่แหละมันลำบากกว่าเพื่อนเลย เชื่อมายิงชาวบ้านเขา โอเคเอ้ยนอนยังไม่ได้เชื่อเอ้ยเชื่อเชื่อได้ละ ต่อไปก็หนักที่ไอ้ skeleton นั่นแหละไปยิงชาวบ้านชาวช่องเขา โอเคเกือบจะได้ละต้องอุดตรงนี้นิดหน่อย อย่า skeleton มันมา
เสือกเรื่องชาวบ้าน
มันมาจะมันจะมา สอเสือใช้ลงเกือกนะฮะ หรือว่าสอเสือใช้คือ
ใส่รองเท้าด้วยครับ
เออใช่สอเสือ
เสือกนะครับ
สอเสือใส่รองเท้านะ
เสือกนะครับ นี่ครับนี่ดูนี่แชร์นะครับน้อง
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะทำประตู โอเค แล้วก็อุดตรงประตูตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเสียวมันทะลุมานะ แหลกเป็นบ้าเลย มันเป็นอะไรวะ ทำไมมันแหลก โอ๊ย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  เก็บของในตัวไปก่อน เอ้ย ทำไมแหลกวะ
แม่สามกันน่ะ
คุย ไม่เอาแค่เกม โอเค ชิป โอเค โอเค เดี๋ยวเราออกไปประชุมไฟไปจับกันเลยนะ โอเค ชิป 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 โอเค ต้น ต้นอ่อนของต้นไม้เริ่มตกมาแล้ว ก็เก็บไปก่อนนะ
แอปเปิ้ลก็ยังนะครับ
ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยด้วย เนื่องจากตอนนี้มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ พูดเสือกจริงๆ แกะเราจะไม่ฆ่า โอ้นี่ตรงนี้เป็นเมือง เดี๋ยวค่อยมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราขอเอาต้นอ่อนของมันไปเก็บก่อนนะ ถ้าไม่เก็บนี่ไม่ได้เลย เวลาเราไม่มีไม้
เรียนครับ
โอเค ทานพอเสร็จละ โอเค เตรียมของให้พร้อม อาหารพร้อม ที่นอนพร้อม ไม้ก็ต้องพร้อม โอ้ไม่ต้องเอาไม้นี่ก็ได้ เดี๋ยวเอาบล็อกที่ไม่สำคัญไปก็ได้ บล็อกพร้อม ช็อตก็พร้อม ทุกอย่างพร้อมไหม โอเค พร้อมหมดแล้ว ไปกันเลย อือหือ
ฝนตกพอดีครับเจอนะ
ถ้ามีเสียงเสียงก็ต้องขอด้วยนะ มันอยากให้เกมมันครับไม่เป็น
ได้มาเดี๋ยวก็เลยเรา
อืม
โอ้ยัง
โอ้ย ถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากตัวนี้มีคุณย่า ใครคนใต้ก็ฟังไปเลยนะภาษาใต้ ใครคนเหนือก็ฟังภาษาเหนือไปเลย ไม่ต้องเว้ากันก็ได้ ตอนนี้ต้องหา โอ้โห เดี๋ยว เหล็กขุดไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ โอเคได้แล้วบล็อกเหล็ก ที่เดิน
อะตู จ้า
ถ้ามีเสียงแทรกก็ต้องย้ำอีกทีนะ ขออภัยนะฮะ ขออภัยด้วยจริงๆนะ ย้ำครั้งสุดท้าย ขออภัย
คำเดียวก็พอแต่
เห็นไหม มีเสียงแทรกมาอีกแล้ว พวกเพื่อนมันชอบโซนะฮะ โซละเนเสละโนนะฮะ เอามาตีเลยดิ เอ้ย ซอมบี้ไม่กล้าเว้ย creeper ระเบิดดิ เฮ้ย ไม่ต้องระเบิดก็ได้ เกรงใจ อือหือ เกือบไป
ตอนนี้ก็
ไม่ใช่มันต่อสู้เลยเอาเนื้ออยู่
โอเคนะก็มีเหล็กจำนวนเยอะเลย
ไปแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมจะมีเสียงแทรกมานะ
ไอ้บอดนะจบแล้วกูกับ อะไรกับ
มันมันมันอยากแค่เห็นไหม มัน ขออภัยด้วยจริงๆถ้าว่าใครเอิ่ม ไม่อยากฟังเสียงแทรกก็ออกไปเลยออกไปเลยไม่กลัวหรอกแต่ขอให้กดติดตามเท่านั้นแหละ ก็พอใจแล้ว
อยู่บ้านเดียวได้ไหมป้าแม่หมูเนี่ย
ตักชา
อยู่บ้านเดียวนะ
ไปแข่ง โตโต้อยู่หนีเลยมึง เข้ามาคัน
ไปบ้านปู่
เออ
เราไม่ไป
ไปไปวางไว้ ไปก่อนนะ เล่นกับโตโต้อะฉันนุกนะ ไม่อยากอยู่นี่ว้า ไป
นักกุ้ยตายคอยอยู่ได้ ไม่ไปกัน
ไปคลิป
บ้านแค่ไอ้ป่ามาไปแล้ว โอ้มันไปเลย เอ็นเอามีมไปกัน ก็เอาหนังในรถ
พี่ก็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  โอ้ไปพี่ก็
กาแฟอินเตอร์อินเตอร์กาแฟ ก็ขอจบเกมเพียงแค่นี้ต้องออกเดินทางไปสนามบินนะเพื่อไปส่ง